สวัสดีครับพี่น้อง มามื้อนี้สิมาซุปบักเขือ ใส่ปลาทู นี่ ปลาทูแกะก้างออกดีๆครับผม ตำ ส่วนนี้ก็ บักเขือ ต้มใส่น้ำปลาแดก นี่ครับ ตำ เอากะ มะเท้า บักเขือ ผู้ใดสิเด็ดขวนออกก็เด็ด บ่เด็ดก็ตำลงไปนำกันโลด ก็แล้วแต่ครับ ถ้าตำลงไปนำกันมันก็สิได้ขวนบักเขือนำ มันก็สิแซ่บ เดี๋ยว เอามานี่พ่อเอาให้ นี่ เป็นหยังคือใส่ขวนบักเขือคือบ่เอาขวนบักเขือออก เดี๋ยวให้เมียผมบอกครับผม เป็นหยังแม่
จั่งได้กินเบิดจ้า
โอ้ยบ่แม่น
อืมพริกเข้าตา
โอ้ขนาดใส่แว่นตาอยู่ สาเหตุที่ ตาหน่อยบ่มักเอาขวนบักเขือออก อันนี้คือ ความชอบของแต่ละบุคคลเด้อพี่น้อง ก็คือมันได้จับขวนดูดปุ๊ดแหมเวลา เวลา เวลาเราคำเข้าตุ้ยเนาะ
จั่งแซ่บ
อืม บ่แม่นว่า ขวนบักเขือก็บ่เอาออก มันเป็นความชอบส่วนบุคคลครับ นี่ก็ใส่ เราก็ใส่น้ำนำ น้ำ น้ำต้ม ใส่น้ำปลา ใส่ชูรส ซุปบักเขียนี่ผู้เฒ่ามากมากพี่น้องซุปบักเขียซุปบักมี่ เพราะว่ามันอ่อนแขวเนาะ ผู้เฒ่าเขาเจ้าบ่มีแขวจั่งซี้เขาเจ้าก็มัก ใส่
กินเลยคุยเลย
ปลาทูพร้อมเด้ จะใส่ชูรสล่ะบ่ ติ เอาซอยหอมซอย ผัก ผักหอมผักบัวใส่
หอมผักชี
เออผักหอมผักชีครับ เห็นปะ คำเข่าตุ้ยครับ อ่ะ ครับผม โคเล่โคเล่เข้ากันอีกจักหน่อยนะแม่ เอาก็ได้ เนียนบักเขียแล้ว เซิ้นแซ่บน้ำกันเด้อครับพี่น้อง นี่แหละ วิธีการเฮ็ด
ง่ายๆเนี่ยพี่น้อง
สาธิตการ ดูดอันนั้นให้มึงเนี่ยจักบาทเนี่ยเอาชิมไปเลย
ใช่อะ
เออ ขวดมันแหม
หาบ่พอ
นี่ดิ นี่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  เออสาธิตอ่ะนี่ครับ ปึ๊บนี่ วันแล้วเขาค่ายทิม เขาบ่ได้กิน มันมันได้อรรถรสก็กันนะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมเพราะว่า สูตรนี้ ตาหน่อยมักครับ มักบอกเลย ว่าจ้ะ บอกเมียเลยว่า เย้าควรออกเด้อแม่ว่าซั่น ห้ามเอาควรถ้าซุปบัก ถ้าซุปบัก เนียนบักเขียบ่มีควันข่อยบ่กินเด้ บอกเมียไปครับผม อืม ก็ได้แล้ว
น่ากินเฮา
แนวกิน บักซี่โรยหน้าเนี่ย อืม อืม อืมโอเค
ได้แล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อย เนียนบักเขีย
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องจ๋า
อืม กินข้าวแล้วกะสิ มื้อนี้มันคือครึ้มเด้อล่ะ
คือฝนจะตกนี่ล่ะพี่น้อง บ่คือดอกมันจะตกนี่ล่ะ
ตกหรือบ่ตก ครึ้มดีครับ เดี๋ยวพาไปเมืองอากาศข้างนอก เบิ่ง เบิ่งอากาศข้างนอกพี่น้อง เรื่องฝนสิตก พอดีเนเน่ก็หยุดโรงเรียน มื้ออื่นเพิ่นไปรับ เอ่อ บัณฑิตน้อย อากาศ อากาศเย็นสบายครับผม มื้อนี้คือสิบ่ร้อนดอกพี่น้อง น่าจะไม่ร้อนนะครับ แต่ก็มีแดดเริ่ม เริ่มออกแล้ว บรรยากาศบ้านทุ่ง ถ้าใครอยากกินตะกบก็มาเก็บกินได้นะครับ ต้นตะกบกำลังออก เห็นไหม ลูกแดงๆ ถ้าใครอยากกินต้นตะกบ บักตะกบ มีหลายต้นครับบ้านตาหน่อย มีแต่นกกับแพรวากินนะครับ หวานเจี๊ยบเลยล่ะครับผม อืม หวานเจี๊ยบ ลูกแดงๆนี่เห็นไหม นี่ ลูกใหญ่มากเลยครับ ลูกใหญ่เท่านิ้วโป้นั่นแหละครับ โอเคครับ ขอบคุณมากมายพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ